เมื่อไหร่มันจะติ้งอะคะ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วว่า
เด็กบอกอีกสักพัก
ติ้งเลยได้ไหมกดเองเลยอะหิวแล้วว่า
ได้ไหม
ออกมาปุ๊บไม่สุก
มันได้ปะ
เย้
เปิด เปิดรอนานแล้ว
หิวว่า
สรุปไม่สุก
เปิด เปิด เฮ้ย สวัสดีค่ะพบกับพวกเราสองคน
สวัสดีค่ะ ในรายการครัวแล้วแต่ครูค่ะ
ครัวแล้วแต่ครู วันนี้เรามาทำอะไรคะครูสาย
วันนี้นะคะเราจะมาทำบราวนี่รสโอวัลตินค่ะ
อืมแค่ชื่อดูวันนี้เรามาแบบอินเตอร์นะคะแต่ที่สำคัญเรารอบนี้เรารักกันเราจะไม่แข่งกันใช่แต่เราก็ยังคงมี
ค่ะ เราอยู่ทีมเดียวกัน
mission เหมือนเดิม
ยังไงคะครูบาส
mission นะคะเราจะแข่งกันกับนักเรียนเดี๋ยวเรามารู้จักนักเรียนแกนนำของเราในวันนี้ค่ะเขาจะตบมือค่ะ
เดี๋ยวให้นักเรียนของเรานะคะแนะนำตัวว่าชื่ออะไรอยู่ชั้นอะไรนะคะแล้วกล้ายังไงถึงมาแข่งกับพวกเราในรายการครัวแล้วแต่ครู
ใช่ ใช่ ลิอาจยังไงมาท้าดวลกับเราสองคนต้องพูดอย่างนี้อืม
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐิกาเผอิญดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนัทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยานี ผู้สิริพันธ์ ชื่อเล่นชื่อชีสค่ะ
น้องนัทและน้อง
ชีสค่ะ
นั่นเองนะคะ
สองคนนี้นะคะจะมาแข่งกับครูเราสองคนอยู่ทีมเดียวกันเขาอยู่ทีมเขาเนาะเริ่มเลยนะคะพร้อมไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวเราขออนุญาต แอบดูเด็กแล้วกันอ่ะเริ่มค่ะ เริ่มนะคะ
ก่อนอื่นเราจะเริ่มจากอะไรคะนักเรียนอ่ะอันนี้อันนี้ครูไม่รู้นะเดี๋ยวให้นักเรียนนะนี่
บอกครูด้วยนะคะ
ก่อนอื่นเราเริ่มจากอะไรคะ
ใส่ผงโอวัลติน
อ่าใส่ผงโอวัลตินเท่าไหร่เอ่ย
อ่ะใส่ผงโอวัลติน
สามซอง
สามซอง
สามซองหนึ่งซองอยู่ที่ปริมาณอยู่ที่
อ่าด้านหน้าค่ะคุณสาย
ยี่สิบเก้ากรัม
อ่า
นะคะสามซองก็
สามซองก็อยู่ที่ทั้งหมด
คูณไปค่ะ
ใช่ค่ะ
ใส่ค่ะครูบาส
อ่ามาอ่าใส่ตรงภาชนะตัวของเรานะคะ โอเค
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
ใส่แป้ง
ใส่แป้ง
แป้ง
แป้งแป้งใส่เท่าไหร่นักเรียน
ใส่ประมาณเจ็ดสิบกรัม
เจ็ดสิบกรัม
ประมาณ
อ๋อประมาณ
อ๋อประมาณอันนี้อ๋อเจ็ดสิบกรัม
ให้ยืมก็ได้ค่ะให้ยืม
อ๋อ
ถ้วยอันนี้คือหนึ่งถ้วยนะคะ
หนึ่งถ้วยใช่ไหมคะ ได้ยินเสียงโปรดิวเซอร์เรามาหรือยังมาแล้วนะคนเก่าคนเดิมใช่
เป็นเขาเป็นผู้กำกับเลยค่ะคนนี้
ไม่ต้องสังเกตนะคะวันนี้ทำไมเราดูลนๆ จริงๆเราต้องใส่เนยใช่ไหมคะ
เราจะใช้วัตถุดิบที่มีทำยังไงให้อร่อย
เออเนยจริงๆมันเป็นรสเค็มใช่ไหมคะครูทรายเรามีเกลือค่ะแทนได้แหละ
ค่ะ
อืมได้แหละเนาะอืม
น่ะแล้วยังไงอ่ะ
แล้วก็
ปาดเหรอ เอาอะไรปาด
อ่า
อ่ะไม่ต้องปาดหรอ อ่ะใส่นะคะใส่ค่ะ
อ่าใส่แล้วทำไงคะ อ่านักเรียนทำอะไรต่อลูก
เออก็คนให้เข้ากัน
อ๋อคนให้เข้ากัน เราสังเกตยังไงอ่ะต้องถามคุณผู้ชมนี้ก่อนสังเกตยังไงว่าเนื้อมันเข้ากันแล้วคะ
มันจะ
มันจะยังไง
เป็นสีเดียวกัน
อ๋อเป็นสีเดียวกันคือสี สีน้ำตาล โอเค
เด็กเราเป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยนะคะน่ารัก
เป็น อ่าโอเคค่ะเราเน้นเราเน้นการปฏิบัติมากกว่าคำพูดแต่ส่วนครูครูจะเน้นการพูดมากกว่าปฏิบัติ
ใช่
นี่เป็น character ของครูอยู่แล้วนะคะ อ่ะสังเกตว่าเราจะคนให้มันเป็นเนื้อละเอียดเออเขาเรียกว่าเนื้อเดียวกัน
อืม
เพื่อลดการเกาะตัวเวลาเราไปอบเป็นก้อนนะคะหรือเวลาไปเวฟนะคะคุณผู้ชม
มันเป็นก้อนอาจจะด้วยเพราะเราไม่ได้ร่อนแป้งหรือเปล่า
จริงๆเวลาเราเอ่อเทผงโกโก้เนี่ยอยากให้มันตากลมนะคะไม่งั้นมันจะเกิดความชื้นแล้วมันจะให้เกาะเกาะตัวใช่เมื่อกี้เมื่อกี้เอ่อของคุณครูเทใส่ภายในภาชนะเปิดนะคะมันทำให้สัมผัสความชื้นของอากาศมันก็เลยเกาะตัวเป็นก้อนแข็งๆมันก็เลยยากต่อการทำให้ละเอียดนะคะ
อืม เราจะนะเปิด
ทีนี้ใส่อ่ะใส่ไข่มาค่ะเดี๋ยวครูบาสเก่งในการตอกไข่ค่ะ
ใส่ไข่ค่ะเดี๋ยวเราไม่ทันเขาค่ะใส่ไข่
เดี๋ยวขออาสาตอกไข่ ใส่สีใส่ไข่นี่ใช่เลยครูบาสเลย เอ่อเพื่อความอร่อยนะคะอย่าแยกไข่ขาวไข่แดงค่ะ มันลำบาก แม่บ้านที่ดีต้องตอกไข่แล้วสวยค่ะไข่ไม่แตกค่ะ
โห
แต่ดิฉันตอกแตกค่ะ
แตกเลยค่ะกล้องแตก
แม่บ้านที่ดีไง
แล้วก็ทำไงเอาสองฟองค่ะครูบาส
สองฟองค่ะสองฟอง วู้อันนี้ยิ่งกว่าคำว่าแตกอีกอะ
อ่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เอา
อ่าเราต้องรู้ได้ไงคะว่ามันพอดี
ยังค่ะยังค่ะ
ตอนนี้ครูทรายทำเหมือนน้ำตาลปึกอะค่ะ แต่เริ่มได้แล้วนะ อ๋อใส่นมแค่สีแดง ถ้าใส่มากกว่านี้มันเป็นยังไงคะครู
เออ
มันน่าจะไม่หนึบอื
อืม
ม อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดต้องการหนึบมากเราก็ไม่ต้องใส่นมเยอะ
ใส่ให้ครูด้วยค่ะ
อ๋อขอขอ เออเออนมนี่เราใส่เพื่ออะไรคะ อ๋อให้หอมแล้วก็ ให้นุ่มอืม เออ จริงๆนมใส่เยอะไม่ดีนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเดี๋ยวหมด
เปลือง
มันเหลวเหรอคะอุ้ยเราได้ยินฝั่งนู้นเหลวค่ะนั้นเราแอบเติมแป้งเหลว
พอเรา เราได้เหรอ
ใส่แป้งใส่แป้ง
อ๋อ ในระหว่างทำนะคะเราสามารถเติมแป้งได้เรื่อยๆนะคะโอ๊ยโอ๊ยฮอน
นักเรียนพูดกับ เอฟ ซี ครูได้นะคะ เพราะว่าในเพจเราอ่ะ เอฟ ซี เยอะมาก ใครที่เป็นแฟนคลับพี่นัทอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเออ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ใช่ค่ะ
เธอตีเถอะมันไม่เหมาะกับฉันจริงๆ
เพราะว่า เออเราลืมบอกไปเด็กนักเรียนของเรานะคะ น้องนัทของเราเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ
แม่ครัวหัวเห็ด
ไม่ใช่
เออ
อะไรอะไรนะ
อ๋อดาว cover
ใช่
เออเป็นดาว cover
เต้นเก่งมาก
จริงๆจริงๆเด็กสามารถฉีกขาทำได้นะคะแต่เกรงใจ เออไม่อยากอยากให้คุณผู้ชมไปดูนะคะคือตอนนี้เนื้อของเราเป็นเป็นเนื้อแล้วอะ
เอาทำไมแอบใส่อีกอะคะนัท
มันใส่ได้เรื่อยๆหรอหรือยังไง
หรอครูต้องใส่อีกไหมคะ อ่ะเติมให้ครูด้วยสิ
มามา ครูว่าดูสบายจังเลยไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลยอะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพูดแล้วกันเนาะในสิ่งที่เราถนัดอ่าตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการ
ตีแป้ง
เขาเรียกว่าตีวัตถุเออไม่ใช่วัตถุผสมวัตถุดิบให้เข้ากันนะคะเพื่อความหนืดเราจะตีให้เป็นเนื้อเดียวกัน การเป็นเนื้อเดียวกันหมายถึงไงคะครูทราย
คือหมายถึงว่าแป้ง
มันไม่เป็น
มันไม่เป็นเม็ด
อ่ามันไม่เป็นเม็ดอ่ามันละเอียดมันละมุนละมุนนีนั่นเองนะคะ อยากให้กล้องแพนมาดูมากเลย
นี่นะคะ
นี่โห
อะค่ะ
ก็หนึบอยู่นะ
หนึบแล้วเหรอไหนทำไมของครูไม่หนึบอ่ะไหนดูของนัทสิ
หรือมันต้องดึกกว่านี้
มันต้องหนึบกว่านี้ไหมเพราะว่ามันจะได้ดูแบบ
ขอแป้งอีก
หนึบหนึบอะอยากได้แบบว่าบราวนี่แบบคนเข้มเข้มเลยอะ เนย
ไม่หรือว่าเราต้องรอใส่โกโก้คะ
เนยยังค่ะยังเป็นก้อนอยู่ เธอไม่ลองใส่โกโก้อะเธอ เออทำแป้งแป้งนี่จะเป็นอะไรเนี่ย
ผงโกโก้ใส่อีก
เราต้องตวงไหมคะหรือว่าตามชอบ
สีเขียวไหม
ตามชอบ
สีชมพู
ตามชอบเหรอคะ
สีชมพูอ่าสีชมพูช้อนหนึ่ง
อย่าเอียงอย่าเอียง
มันเหลวไป
ทำไมเขาไม่บอกเราเลยอ่ะ
แสดงว่ายังค่ะ
หมดเลย
เธอเธอใส่ยังโกโก้
ยังเขาไม่ใส่ให้เราอ่ะดูสิ
เออ
เขาแกล้งเราแน่เลยอ่ะเขากลัวเราชนะเด็ก
คนให้แบบว้ายนัด
อีกแล้วอ่ะ
นี่กลัวแล้วแต่ครูก็ไม่ต้องตวงใส่เลย
กลัวอะไร
เออ
ใส่โกโก้แล้วมัน
ชอบชอบตรงนี้แหละครัวแล้วกับครูใครอยากใส่อะไรก็
ครัวแล้วแต่ครู
แสดงว่าที่เราใส่แป้งไปเมื่อ
ใส่เออไม่ต้องตวงของเด็กเขาตวง
คอนเซ็ปต์เราครัวแล้วแต่ครู
คนให้ไหม
เออจริงๆนะคะเวเวลาเราจะบรรจุภัณฑ์เอาตัวนี้ลงใส่ในภาชนะเราควรที่จะใส่เนยเพื่อไม่ให้มันติดภาชนะเวลาเราไปเวฟ
มันติด
คือว่ามันเทเทไงวะ
เนี้ยมันจะได้ดูไม่ติดแล้วก็ง่ายต่อการเอาออกมาทานนะคะ
ตักแบบใกล้ๆนี่เหรอ
ใช่
ทีนี้ของเรามันเป็นเนื้ออ่ะชูครูใส่คะโชว์โชว์
เดี๋ยวเออนะ
โชว์โชว์กล้องหน่อย
เรามาโชว์แล้วกันนะคะดูของใครน่ากินกว่า
อ่าอ่าดูดูความหนืดครูทรายไหนโชว์ให้เราซิว่าของเราหนืดไหมเออดึงขึ้นอ่าดูดูความหนืดของเรานี่
เขาจะเอา อ่ะ
ดูก็รู้เลยว่า
ดูก็รู้เลยว่าครูชนะ
ชนะไหม
ยังไงคะนัทกล้าชนะครูเหรอ
เออเออ
เออ
เออ
ขู่เด็กด้วยอ่ะ
เออ ก็เป็นครูเนาะครูได้แค่เด็กแหละ อ่ะอันนี้คือเราสามารถใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่ได้เลยใช่ไหมคะ
ใส่ได้เลยไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วค่ะ
ทำไมวันนี้เราดูแบบดูรีบๆเคร่งเครียดเคร่งเครียดจังเลยอ่ะครู
ไงวะใส่เลยใส่เลย
แล้วเรามีประชุมต่อค่ะ
ทราย เรา active หน่อยไหมเออมา มา ขออนุญาตจิบน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเททีนี้เมื่อเราเอาใส่แม่พิมพ์ หูเหมือนเราเลยอะแม่พิมพ์ของชาติแต่นี่คือแม่พิมพ์บราวนี่
เมื่อกี้ได้ทานอะไรลงไหม
ทาค่ะ
ทาทาค่ะเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้อง
แค่นี้ค่ะ
ใส่สารหล่อลื่น
เอาออกมากิน
นั่นคือเนยเพื่อไม่ให้มันติดภาชนะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
และเราจะทำการเวฟที่เอ่อ
ไหนอ่ะ กี่กี่องศาคะ
อันนี้คือพอแล้วใช่ไหมคะ
อ้าวไฟไฟตั้งไว้แล้วจ้ะ
อ๋อ
แล้วเวลาล่ะคะ
เวลาเวลาเอ่อเดี๋ยวเราจะหมุนเราจะ
ไหน
หมุน
หมุนใหม่ให้เป็นแบบเลขสิบอะประมาณเลขสิบ
ทำอ้าว ยังไม่ได้กินเลยใช้สิบแล้ว
อันนี้ที่วอร์ม
ไหนเลขสิบ
นี่ไงเลขสิบ
เมื่อกี้ก็วอร์มไฟ
เธออันนั้นสิบห้า
สิบนี่
มันมันหมุนกลับได้เหรอมันหมุนกลับไม่ได้ทำไมโมเวฟ อ่ะทีนี้เราก็จะรอเป็นเวลาสิบนาทีนะคะแล้วเราก็จะมาดูชมหน้าบราวนี่ของเรา
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมาชิมว่าระหว่างครูกับนักเรียนใครจะอร่อยกว่ากัน
ไม่รู้ว่าอร่อยไหมแต่รู้ว่าหวานแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ
Twenty minutes later.
มันฟูแล้วอะ
ของครูเป็นฟูแนวตรงของครูแนวเอียงค่ะ
ของครูน่ากินกว่า
หนูน่ากินเหมือนกัน
ไม
เอาจริ่งๆตอน
ไม่ของครูน่ากินกว่า
เปล่าไม่ได้ไม่ได้หมายถึงขนมหมายถึงหนูอ่ะ
ตอนเนี้ยมันล้น
เอ้า
มันตอนเนี้ยของคุณล้นภาชนะแล้ว
มันน่ากินมากเลยอ่ะ เฮ้ย
เมื่อ
เฮ้ยนะ เฮ้ยชีสเฮ้ย เอาสิ
เฮ้ยปู
โอ้ยน่ากินนะ
เฮ้ยไม่
เฮ้ย ไม่สุก
เด็กบอกว่าถ้าหน้าแตกจะอร่อย
เนี่ยแตกมาก
คือตอนเราจิ้มไปตอนแรกหน้าคุณแตก
อุ้ยมันฟูมาก
อุ้ยมันฟูมากเลยอ่ะนะ
เอาจริงๆไหมปลอม
เฮ้ยแต่ฟู
จอมปลอมมาก
แต่ฟูจริงนี่จะบอกว่ามัน
ไม่แต่
เออ
ฟูจริงคุณผู้ชมฟูมากน่ากินมาก
ไม่ไม่นึกไม่นึกว่ามันจะ
มันเป็นมันเป็นปกติที่มันต้องฟูเออ
หอมมากมากเลยค่ะบอก
ต้องครูคิดดูสิถ้าสมมติ
ใช่
เลย
ฟูขนาดนี้อันนี้อันนี้มันก็น่าจะประมาณ
อ่ะถ้าอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คืออนุภาคเมื่อได้รับความร้อนมันเกิดการสั่นสะเทือนยิ่งเงี้ยมันจะเพิ่มช่องว่างของบรรยากาศก็คือมันจะเพิ่มเออเขาเรียกว่าฟองอากาศภายในทำให้มันฟูขึ้นนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ
อ๋อ
ใช่เหมือนกับกับน้ำเนี่ยเมื่อเวลามันร้อนอนุภาคมันจะสั่นพอสั่นปั๊บมันจะเกิดช่องว่าง
ืม ค่ะ
ช่องว่างเรื่อยๆแล้วมันก็จะเริ่มฟูฟูนะที่เราเห็นนี่ลักษณะง่ายๆนะคะเฮ้ยฟู
อืม อืม อืม
ตกใจจริงไอ้ตกใจจริงไอ้ตกใจจริง
เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้
เฮ้ยฟู
เออ
เออ
แต่เราไม่ได้ใส่ผงผงฟูเลยเนาะ
ง่ายๆค่ะ ใช่ถามว่ามันฟูเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะที่อ๋อ
เราใส่เยอะ จริงๆอะมันไม่ฟูเยอะถ้าของเด็กอะมันฟูไม่เยอะเห็นไหมแต่ของเราอะฟูเยอะเพราะเราใส่เยอะ
อืม ใช่
นี่ครูของหนูแตกน่าจะอร่อยกว่า
ใช่ไหม
ของครูอะไรกว่าค่ะ
ตอนเนี้ย ล้นภาชนะ
ของครูล้นค่ะ ตอนนี้ของครูล้น
สังเกตดีๆของครูนะคะเยอะเพราะว่าเราเราเน้นเล่นใหญ่ไงเพราะเราไม่รู้ว่ามันต้องใส่เท่าไหร่แล้วมันจะ
อืม เราคิดว่ามันแค่จะแบบ
เท่าใส่เท่าไหร่ขึ้นเท่านั้นอ่า
เท่าเท่าเออ เท่านั้น เราไม่รู้ว่ามันจะฟูขนาดนี้
อันนี้ใส่เท่าไหร่ขึ้นเท่าตัว
ใช่ขึ้นเท่าตัวจริง
จริงๆคือล้นอ่ะใส่หม้อคือเป็นหม้อนะ
ๆ เมื่อไหร่มันจะติ้งอะคะ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วว่า
เด็กบอกอีกสักพักเราจะได้กิน
ติ้งเลยได้ไหมอะกดเองเลยอะหิวแล้วว่า
ไม่สุกเลยได้ไหม
ออกมาปุ๊บไม่สุก
มันได้ปะ
เย้
เปิด เปิด รอนานแล้ว หิว และแล้วครัวแล้วแต่ครูของเราก็
สำเร็จ
สำเร็จ กล้าพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าสำเร็จก่อนอื่นปิดก่อนได้ไหมร้อน
ได้ค่ะ
อันถุงมืออยู่ใส่ข้าง เธอไม่วางเลย อ่าเธอมีตรงนี้อ่าเดี๋ยวขอปิดก่อน
อะไรของนัท
อ่าเราจะมาดูของนักเรียนและของคุณครูนะคะ
เดี๋ยวนะเราจะเอา
ใส่จานใส่จานอ่าอ่าเอาเอาเอาเขี่ยลงมาตรงนี้
กูเขียน
อันนี้ของใคร
อันนี้ของหนู
อ่าของนักเรียนถือไป อันนี้ของคุณครูเขี่ยทางนี้
อื
โอเค
ม เราจะ
ไม่เคยทำอะไรแล้วรู้สึกว่าภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำจริงๆแม่แม่ต้องดีใจแล้วแหละ
อืม
ผู้ชายของหนูใครหนูด้วย
เออ เราไม่สนใจรายการนะเราสนใจถ่ายรูป
เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเอฟ
อ่ะ
ซี เราอยู่ไหนคะ
อ่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
เรามาดูนะคะนี่คือหลังหลังจากหลังจากเราอบเป็นเวลายี่สิบนาทีเราจะมาชิม
ยี่สิบนาที อุ้ย
จริงๆอุ๊ยเนี่ยเอาอยากให้ดูเนื้อมันมากเลยคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราครูครูจะเอาให้ดูเนื้อนะ เพราะว่าเด็กบอกว่าถ้าหน้ามันแตกเท่าไหร่ยิ่งอร่อย
อร่อย
ตอนแรกเขาคิดว่าเอ๊ะหน้าคนทำแตกหรือเปล่าไม่หน้าบราวนี่นะถ้าอบแล้วมันแตกนี่นี่ดูนี่
อ่ะเป่าค่ะแล้วเอาอย่างนี้ดีกว่านักเรียนชิมของครูครูชิมของนักเรียน
นี่เห็นไหมคะนี่ นี่ เห็นไหมคุณผู้ชม
เนาะเอาไหม
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้นักเรียนชิมของครูแล้วครูจะชิมของนักเรียน
อ่ะเดี๋ยวครูจะขอป้อนนักเรียนอ่ะขอจับคู่
ให้นักเรียนเป่าเองนะคะเดี๋ยวครูบาสเป็นโควิด
เดี๋ยวครูเป่าให้ อ่ะอ่ะเธอไม่ต้องเป่าเดี๋ยวครูเป่าของครูเอง
ร้อน อ่ะ
อ่ะ
เราจะสลับกันนะคะ อ๋อร้อน
โอ้ร้อนอร่อยนะไม่ใช่อร่อยนะร้อน
ร้อนอ่ะ
ถ้าเกิดคนที่ชอบทานกับนมของเด็กน่าจะพอดีเพราะว่า เข้มและจืด หรือเป็นเพราะครูบาทานหวานก็ไม่รู้เดี๋ยวครูบาขอชิมของตัวเองก่อน
อืม
ของของเราเป็นไง
อร่อย
โอ้ยหวานหวานโอ้ยโอ้ย อ่ะของครูของครูหวานไหม
แล้วชิมของตัวเองก่อนเนาะ
อืมเมื่อกี้ชิมของเราเรียนโอเค อืม ของเด็กไม่หวานแล้ว
อืม
จืดชืดเลย
อืม
แต่ว่าคนที่ชอบเข้มๆไม่หวานมาก
แต่ อร่อยอ่ะ
ใช่เฮ้ยไม่อยากจะบอกอ่ะเรามีเนื้อสัมผัสที่นุ่มกว่าของเด็กอ่ะอันอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ
ใช่ไหมอ่ะเอาอย่างงี้ถามเด็กดีกว่า
เออถามถามความรู้สึก
ของครูเป็นยังไงบ้างตอบเสียงดังฟังชัดค่ะ
ตอบเลยตามตามความตามที่หนูตามที่หนูเป็นคนทำอาหารหรือทำขนม
หนูอย่าชิมของตัวเองเยอะ
ตอบตอบก่อนของกูเป็นไงบ้าง
ก็จืด จืดจืดแต่มันก็นุ่ม
จืดอ่ะ เนื้อมันนุ่มใช่ไหมอืมกูก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ใช่ค่ะ
อืมเนาะ
แล้วของหนูคะ
ของหนู มันเอ่อเมื่อเมื่อคำแรกมันรู้สึกกรุบกรุบเพราะว่ารู้สึกว่าหนังกรอบ
อืม
อืมข้างบนมันกรอบแล้วนี้พอเคี้ยวไปมันจะกรุบกรุบแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเข้ม
อร่อย
ถ้าทานกับนมนี่คืออร่อยมากแล้วเนื้อมันค่อนข้างที่จะแน่นของเด็กจะเป็นเนื้อแน่นแต่เมื่อลองชิมระหว่างของเด็กกับของครูเนี่ยเรารู้สึกว่าของเราเนื้อมันยังอ่อน
อืม
เนื้อมันยังอ่อนกว่าของเด็กแต่ของเด็กเนื้อมันจะเป็นบราวนี่ที่เข้มๆแล้วเหมือนเป็นเหมือนแครกเกอร์ถ้าอบอีกนิดนึงจะกลายเป็นแครกเกอร์เพราะเนื้อมันแน่นแล้วเนื้อสัมผัสมันค่อนข้างที่จะแน่นและแข็งกว่า
เนาะเออ ใช่แต่โดยรวมภาพรวมของเราสองคนที่สำหรับครูสายครูบาสนี่คือครั้งแรก
อ่าเป็นประมาณนี้ อืม ใช่
ในการทำ
เรารู้สึกว่าเราทำครั้งแรกได้ขนาดนี้คือดีมาก
อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่อะคะ
ครั้งแรก
โอ้ยครั้งแรกของพวกเราทั้งคู่แต่เราทำออกมา
นี่คือครั้งแรกของพวกเรา
ใช่
ครูขนาดนี้เลยเหรอครั้งแรก
มันถือว่าเป็นความสำเร็จของเราที่เป็นครั้งแรกของเราทั้งคู่
ใช่
นะคะได้ขนาดนี้เพียงแค่ถ้ารอบหน้าเราทำกินเองอาจจะเพิ่มน้ำตาลหน่อย
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้เราลืมใส่น้ำตาลเพราะว่าเราใช้ซอง
เนาะ เราไม่ได้ลืมเราเราแบบเราคิดว่าไอโอวัลตินมันน่าจะมีรสชาติหวานแล้ว
ใช่เพราะว่ามันเป็น three in one มันผสมนมและน้ำตาลอยู่แล้วภายในซองเราคิดว่ามันน่าจะหวาน
ค่ะ อืม โอ้เนาะคะ
เราก็เลยไม่ใส่น้ำตาลเข้าไป
ถือว่า อี พี นี้ของเราเป็นยังไงสำเร็จไหมคะ
สำเร็จอ่ะเพราะฉะนั้น
ตอบพร้อมกันดังๆสำเร็จไหมคะสำเร็จค่ะ
สำเร็ จ
สุดยอดสุดยอด
ต้อง ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่วันนี้มาแนะนำเมนูบราวนี่ให้กับคุณครูได้ทำ
ค่ะ
ถือว่าเป็น mission ที่ค่อนข้างเร่งด่วนนะคะเนื่องจากเรามีประชุมต่อ
อืม ค่ะแล้วก็
นะคะก็เลยเร่งรีบนิดนึง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวรอบหน้าละกันสำหรับ เอฟ ซี นะคะ
ใช่
อยากให้เราทำอะไรหรือว่า
ก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้ข้างใต้อ่าคอมเมนต์มาบอกกันได้ว่าอยากให้เราทำอะไรหรือไปแข่งกับใคร
เออคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เออแล้วก็ ใช่แล้วก็ฝากติดตามเอ่อ อี พี ของเราตอนนี้ก็ อีพี
ใช่
สามแล้วนะคะเดินทางถึง
ใช่
อี พี สาม ส่วนเด็กๆของเรานะคะก็โรงเรียนแจงรองวิทยาค่ะมีความสามารถมากมายไม่ว่าจะเป็นการเต้นหรือแม้แต่กระทั่งการทำอาหาร
ใช่ ใช่ค่ะคือจริงๆเราไม่ได้สนับสนุนแค่การเรียนเรายังสนับสนุนทักษะทางด้านอาชีพถามว่าอันนี้มีในหลักสูตรไหมไม่มีแต่ว่าเราสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้เด็กสามารถทำเพราะเป็นสิ่งที่เด็กชื่นชอบเราก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะช่วงนี้ก็มาถึงช่วงท้ายสุดของรายการเราแล้วเราก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะสำหรับ
ค่ะ ไม่มี
อี พี นี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบายค่ะน้องนาบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ